สำหรับเพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมค่ะ มาในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อแรนดอม คนเย็นชาคนนั้นจะยอมติดต่อมาหาคุณไหม คนเย็นชาคนนั้นจะยอมลดอีโก้แล้วติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้หรือเปล่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่ติดประเด็นนี้อยู่นะคะ แบบเออนะ จะทักก็ไม่ทัก จะติดต่อก็ไม่ติดต่อนะ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ไม่รู้จะแบบให้เราทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่อยู่ในประเด็นนี้ก็เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ อืม ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นสิบถ้วย เขารู้สึกกับคุณเยอะอยู่นะ แต่แน่นิ่งไปแล้วจ้า สี่ดาบ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวเกี่ยวกับเขาอยู่นะคะ เหมือนเขาห่างไปสักพัก ถอยไปสักพัก เพื่อไปเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ เพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพื่อไปทำให้ชีวิตของเขามันโฟลว์ขึ้นมันดีขึ้นนะคะ เขายังให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ กลัวหรืออาจจะหวงความโสดก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ใบเตยเห็นชัดมากก็คือเขาค่อนข้างชอบคุณนะ มีเหตุผลที่เขาจะติดต่อมามากกว่าที่เขาไม่ติดต่อนะ เขาค่อนข้างชอบ ค่อนข้างถูกใจคุณมากๆเลยค่ะ เห็นเป็นธาตุน้ำนะคะ มีน กรกฎ พิจิก อาจจะดูเหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณ แต่จริงๆแล้วเขาแคร์คุณมากๆเลยนะ แคร์คุณมากๆเลยล่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบคุณมากๆด้วย เขามองว่าคุณเป็นเหมือนคู่ของเขา เป็น soulmate ของเขาอะ เป็นคนที่เขาตามหามานาน เป็นคนที่มองตาก็รู้ใจ หรือคุณเองเนี่ย อาจจะมอบสิ่งดีๆให้เขาจนเขาประทับใจแล้วเขารู้สึกว่าเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์นี้ ธาตุน้ำชัดเจนนะคะ มีนกรกฎพิจิก อาจจะดูเหมือนจบไปแล้วนิ่งไปแล้วนะคะ แต่จริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้จบนะคะ ดูซิว่าเขาจะติดต่อมาไหม บวกลบไม่เกินสองเดือนค่ะ กำลังชั่งใจอยู่นะ ถ้าจะติดต่อมานะคะ เขาจะยอมลดดาบลดอีโก้ลงแน่นอน อาจจะติดต่อมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ อยู่ดีๆทักคุณมา อยู่ดีๆคอหา อยู่ดีๆไปส่องสตอรี่ไปกดหัวใจให้คุณ มาแบบงงๆ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ตอนนี้เขาซุ่มมองคุณอยู่แอบมองคุณอยู่เงียบๆนะ ไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะ ไม่ให้ไก่ตื่น แต่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน เพราะเขาแคร์คุณมาก เขารู้สึกกับคุณเยอะมาก และเขาไม่มีวันปล่อยคุณไปแน่นอน เพราะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันชัดเจนมากว่า